ถามตัวเองว่าถ้าฉันเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วฉันยังต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฉันเริ่มรู้สึกไม่ภูมิใจกับงานของตัวเอง ฉันควรจะทำต่อไหม SUM UP X มิลค์ เขมสรณ์ หนูขาวค่ะ
อยากให้พี่มิ้วเล่าตัวเองในวัยเด็กให้ฟังหน่อยค่ะว่าตัวเองเป็นคนยังไงบ้าง
ตัวเองในวัยเด็กใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบแสดงออกก็แบบกิจกรรมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีส่วนในการเข้าร่วมตลอดเวลาแล้วก็วัยเด็กมีน้อย <laughs> จำความได้คือทำงานเลยเพราะเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ12ถ่ายโฆษณา
ค่ะ
ตอนนั้นก็จะเป็นยุคที่มีแมวมองมาคอยดูนักเรียนตามโรงเรียนที่แบบพอไปไหวก็จะถ่ายโฆษณาพวกแบบไอติมนมลูกอมแบบ ผลิตภัณฑ์เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มทำงานตั้งแต่12นะก็เลยชีวิตวัยเด็กจริงๆน้อยมากก็จำความได้ก็ทำงานเลย
ทีเนี้ยค่ะพอได้เริ่มเล่นหนังช่วง10 12เนาะตอนนั้นเล่นเรื่องอะไรอะคะ
พี่เล่นเรื่องแรกเลยเนี่ยเล่นละครก่อนเล่นละครเรื่องเคหาดดาวของ Exact เล่นเป็นน้องสาวพี่นุสบายุคนั้นพี่นุสบากับพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์จะดังมากเราเล่นเป็นน้องนะคะในเรื่องก็คือเป็นน้องจ๋ายรับบทครั้งแรกก็คือเป็นเด็กขาพิการขาเป๋ข้างหนึ่งแล้วก็ยุคนั้นน่ะละครแบบละครเรื่องหนึ่งมันยาวละครเรื่องหนึ่งคนจะติด คนจะดูกันยาวๆจนแบบเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนละครเดี๋ยวนี้ที่แบบสั้นๆจบใช่ไหมคะตอนนั้นคนก็นึกว่าเราขาเป๋จริง เพราะว่าเล่นละครเรื่องแรกก็เล่นเป็นคนขาพิการครั้งหนึ่งและจำได้เลยว่าไปเล่นเกมโชว์ยุคนั้นทันกันหรือเปล่าไม่รู้ไม่ทันหรอกเวทีทองแล้วก็จะต้องกระทืบไฟอ่ะให้ไฟติดเพื่อที่จะได้ตอบคำถามอ่ะทีมงานติดต่อมาแล้วถามพี่ว่ากระทืบได้ไหม ขาเป๋ พี่บอกอ๋อเป๋แค่ในละครค่ะ <laughs> เขานึกว่าเราขาเป๋จริง ไปออกรายการได้ค่ะก็เลยไปออกรายการเวทีทองอะไรอย่างเงี้ยก็ขำๆสนุกตอนนั้นก็แบบทันได้เล่นเกมโชว์ยุคก่อนๆเยอะไงเพราะเราเข้าวงการเร็วใช่ไหม มาตามนัด เวทีทองออกรายการจันกระพริบสี่ทุ่มสแควร์อะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกเป็นยุคเก่าๆ
ทีเนี้ยค่ะเส้นทางมันปูมาเหมือนเราจะได้เป็นนักแสดงมาตลอดเนาะอะไรมันทำให้เป็นจุดที่พลิกแล้วพี่มิ้วมาเป็นนักข่าวอะค่ะ
ยุคนั้นคือเราไม่ได้หน้าตาดีเราก็แค่แบบได้เล่นน่ะได้เล่นละครได้เล่นในบทบาทที่มันหลากหลายแล้วเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะอยู่ดีก็ คิดขึ้นมาว่าแล้วเรายังไงต่อเราจะต้องเล่นละครไปเรื่อยๆหรอแล้วถ้าไม่มีใครจ้างอ่ะเพราะว่าเราไม่มีสังกัดนะไม่มีผู้จัดการนะ แล้วถ้าเราไม่มีคนจ้างทำไงแล้วถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราต้องเล่นเป็นน้าเป็นอาเป็นแม่เป็นป้าเป็นยาย แล้วก็จากไปกับโลกใบนี้โดยที่แค่นี้เลยเหรอ <laughs> เราคิดแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าฉันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เนาะ แล้วก็คืออยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็อยากไปเรียนเมืองนอกก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่าเราไปเรียนดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าความรู้มันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้เรามีโอกาสในการทำอาชีพหลายๆอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำงานเก็บเงินส่งตัวเองไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษในคลาสเรียนอ่ะคือเราก็จะต้องคุยกันในห้องเกี่ยวกับปัญหาระหว่างประเทศเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆทำไมประเทศนั้นมีปัญหาอย่างนี้กับประเทศนี้แล้วแก้ปัญหายังไงองค์การสหประชาชาติทำอะไรบ้าง อาจารย์ก็เลยให้โจทย์ทุกๆวันว่ายูต้องกลับไปดูข่าวนะต้องดูข่าวว่าโลกใบนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพื่อที่จะมา discuss กันในคลาสเรียน ก็เลยดูข่าว ดูข่าวทุกวันก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้มันโอ้มันเท่มากเลยมันน่าสนุกอะไรเงี้ยเลยคิดตั้งแต่ตอนนั้นว่าถ้ากลับมาจากการเรียนจบปริญญาโท จะไม่เป็นดาราแล้วคิดเลยขีดเส้นเลยว่าไม่เอาจะไม่อยู่วงการบันเทิงฉันจะเป็นนักข่าวอะไรเงี้ย
เข้ามาอยู่ช่วงไทยรัฐปีไหนอะคะ
ช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อกมาเป็นทีวีดิจิตอลเลยค่ะก็คือตั้งแต่ปี 2557 ปีแรกเลยค่ะที่มีการประมูลทีวีดิจิตอลแล้วเราก็มาสมัครทำที่นี่ที่ไทยรัฐค่ะตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราอยู่ช่อง 5 มา 7-8 ปีเรารู้สึกว่าเราอิ่มกับช่อง 5 แล้วคือเราได้ทำทุกอย่างแล้วเราเป็นทั้งผู้สื่อข่าวเราเป็นผู้ประกาศข่าวทุกรายการแล้วก็คือเวียนกันแล้วเราก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรด้วยคือเราทำทุกอย่างจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าพอมันถึงยุคดิจิตอลที่มันเปลี่ยนผ่านเราก็อยากจะลองเปลี่ยนตัวเองดูบ้าง ว่าเราจะไปได้ถึงขั้นไหนทีเนี้ยยุคทีวีดิจิตอลน่ะทีวีมันมีหลายช่องมาก หลายช่องมากๆซึ่งบางช่องก็จะเป็นช่องเดิมที่ขยับมาเป็นดิจิตอลเราก็จะเห็นภาพว่าถ้าเป็นทีวีดิจิตอลก็จะประมาณไหนเพราะเรารู้อยู่แล้วเคยเห็นแต่ไทยรัฐเนี่ยเป็นช่องที่ไม่เคยทำทีวีมาก่อนเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพอเป็นทีวีแล้วจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงแต่สิ่งแรกที่เลือกก็คือ ความชื่อไทยรัฐ มันคือข่าวแต่จริงๆแล้วไทยรัฐคือช่องวาไรตี้นะเราประมูลเป็นวาไรตี้นะแต่ไทยรัฐมันคือข่าวแล้วพอได้มาคุยเขาบอกเลยว่าต่อให้เป็นช่องวาไรตี้แต่ด้วยหัวไทยรัฐเราก็ยังจะเน้นข่าวก็เลยรู้สึกว่า อยากทำข่าวในพื้นที่ที่เขาเน้นข่าวมันจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วเราอยากปรับตัวเองให้เราทันยุคทันสมัยด้วยอยากให้เรา มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ท้าทายตัวเองมากพื้นที่ ที่เราจะมีโอกาสไปนั่งเป็นผู้ประกาศข่าวอะเก้าอี้มันน้อยมาก แต่มันทำให้คนจดจำคนจำได้ง่ายพอมาเป็นทีวีดิจิตอลอะช่องมันเยอะเนาะ ผู้ประกาศก็จะเยอะมากมันก็เลยจะท้าทายว่า เราจะทำได้หรือเปล่า เราจะยังเป็นที่ยอมรับของคนดูหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจน่าลองก็เข้ามาคุยเองนะคะไม่ได้ว่าโอ๊ยไปซื้อตัวไปอะไรเลยนะ เข้ามาคุยเองว่าสนใจอยากมาทำที่ไทยรัฐมีนโยบายอะไรยังไงบ้างก็คือเสนอตัวค่ะ <laughs> เสนอตัวอยากมาทำ
ในมุมของพี่มิวที่เล่าข่าวอาชญากรรมอะมองว่าเส้นแบ่งของจรรยาบรรณการนำเสนอตรงเนี้ยต้องเป็นยังไงคะ
ก็จริงๆก็ลำบากใจเนอะถ้าจะพูดถึงเรื่องนั้นเพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนหนึ่ง <laughs> ที่เล่าข่าวอาชญากรรมที่พูดชื่อมาแบบยาวนานเกินความจำเป็นเราแค่รู้สึกว่าบางประเด็นเนี่ยคนดูไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้คนดูควรจะรู้เฉพาะประเด็นที่สำคัญ และความคืบหน้าจริงๆเท่านั้นแต่มันก็เป็นบทเรียนสำคัญเหมือนกันนะมันทำให้การนำเสนอข่าวที่เป็นข่าวลุงพลข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นที่สมาคมสื่อมวลชนหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนเนี่ยหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการหารือกันมาเป็นอุทาหรณ์เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนให้อยู่ในกรอบขอบเขตที่มันเหมาะสมเพราะตอนนั้นน่ะคนนำเสนอเองก็เครียดมากแล้วก็มีความกดดันสูงมากแต่เราก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปตามนโยบายขององค์กรเนาะผู้ประกาศข่าวมันก็เป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่งที่องค์กรขับเคลื่อนไปด้วยกัน
จำความรู้สึกตัวเองตอนนั้นได้ไหมว่ามันมี pressure อะไรบ้าง
ตอนนั้นที่ต้องนำเสนอข่าวที่เราไม่ค่อยอยากทำก็คือกลับบ้านก็เครียดนะคะร้องไห้เนี่ยประจำ <laughs> ร้องไห้ประจำแล้วก็โดยเฉพาะเวลาที่เราอ่านข่าวไปด้วยเรามีไลฟ์ทางออนไลน์ไปด้วยแล้วเราก็อ่านคอมเมนต์ควบคู่กันไปมีแต่คำด่าเราทั้งนั้นเลยเราก็พยายามที่จะเป็นคนจิตแข็ง แต่ต่อให้จิตแข็งขนาดไหนถ้าเราถูกตำหนิทุกวันวันละ4ชั่วโมงรายการสดทุกวันทุกวันหลายๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะต่อให้จิตแข็งขนาดไหนมันก็พังทลายได้เหมือนกันเราก็เครียดกดดันมากจนเราก็ต้องพยายามหาทางออกให้ตัวเองว่าเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเข้าใจว่าเราเป็นองค์กรใหญ่อะค่ะแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้ประกาศตัวใหญ่ที่จะไปบอกว่าฉันจะไม่อ่านข่าวนี้แล้วหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไหมคะเราก็ต้องแบบได้แต่เสนอแล้วก็ยังไงดีก็แบบคนละครึ่งทางไหมได้แต่เสนอแล้วก็พยายามที่จะแบบไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีกำลังที่จะแบบโอ้ยฉันจะไม่อ่านข่าวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยากสำหรับเราปัญหาทุกอย่างเนาะเราไปแก้คนอื่นแก้อะไรคนรอบตัวไม่ได้ก็ต้องแก้ที่ตัวเองก็เลยแก้ที่ตัวเองก็คือพยายามกลับไปนั่งสมาธิ <laughs> กลับไปนั่งสมาธิแล้วก็พยายามไม่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ ถามตัวเองว่าถ้าฉันเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วฉันยังต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ฉันเริ่มรู้สึกไม่ภูมิใจกับงานของตัวเอง ฉันควรจะทำต่อไหม ถ้าฉันไม่ทำงานนี้ต่อ ฉันจะทำงานอะไรดี ฉันจะไปทิศทางไหนก็เลยตัดสินใจว่าไปเรียนหนังสือไปเรียนปริญญาเอกเพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเห็นช่องทางใหม่ๆในการประกอบอาชีพแล้วก็ใช้ชีวิตในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนไปเรียนป.เอกเนาะเป็นยังไงบ้างคะอาชญาวิทยาทำไมถึงเรียกเรียนสายนี้ก่อน
ค่ะ ก็เพราะคดีนี้แหละค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะอันนี้คือพูดแบบจริงใจไม่โกหกเลยค่ะเพราะเรื่องนี้เลยค่ะก็คือเลยตัดสินใจไปเรียนค่ะ
เพราะเรียนเพราะคดีลุงพล
แต่ก็บวกด้วยหลายๆอย่างนะคะบวกด้วยว่า เราเล่าข่าวอาชญากรรมเยอะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าใจ ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในสังคมมากกว่านี้มากกว่าการเล่าข่าวด้วยอารมณ์ให้แบบขยี้ให้แบบเน้นอารมณ์อยากเล่าด้วยความเข้าใจกับมันในเชิงวิชาการก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมาก แล้วมันเป็นศาสตร์ที่คุณจะจบคณะอะไรมาก็ตามคุณสามารถไปเรียนได้ไม่ว่าจะเรียนโทหรือเรียนเอกนะคะเป็นสหศาสตร์จะจบหมอจะเป็นตำรวจจะเป็นอัยการผู้พิพากษาคุณสามารถเรียนวิชานี้ได้ก็อยู่ภายใต้คณะรัฐศาสตร์ที่ไปเรียนที่จุฬา ก็เลยรู้สึกว่ามันดีนะมันได้เอามาช่วยในการทำงานของเรามากยิ่งขึ้นทำให้เรามองสังคมมองเหตุอาชญากรรมแบบมีเหตุมีผลแบบมี ตรรกะแบบมี layer ที่ไม่ใช่มองแค่ด้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องหลังคนข่าวที่แบบคลุกคลีอยู่กับข่าวอาชญากรรมมันมีส่งผลกระทบกับใจบ้างไหม
กระทบมากอันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยแต่กระทบจริงๆค่ะคือพี่มิวก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต <laughs> ต้องพบจิตแพทย์ ด้วยความที่ว่าอ่านข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์มาตลอด10ปีใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นข่าวที่เครียดสัก 99.99% เนาะแล้วอ่าน7วันไม่มีวันหยุดเลยเคยพยายามที่จะขอหยุดวันไหนที่หยุด เริ่มมีอาการแปลกๆก็คือ ช่วงเวลาที่เป็นเวลาข่าวที่พี่อ่านนะคะ พี่รู้สึกเศร้าแล้วร้องไห้ ไม่มีเหตุผล ก็เลยเอ้าฉันเป็นอะไรแล้วรู้สึกกระวนกระวายแปลกๆรู้สึกเศร้าไม่มีเหตุผลตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้รู้สึกอะไรแต่จะเป็นแค่ช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่แบบช่วงเวลาที่เป็นรายการการอ่านข่าวปกติ ก็สะสมไปเรื่อยๆหลังๆเนี่ยกลายเป็นคนกลัวหวาดระแวงกลัวขับรถไม่ได้เคยขับรถแล้วขึ้นสะพานขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ยค่ะแล้วรถติดรู้สึกหายใจไม่ออก จะเป็นลมเหงื่อแตกทั้งตัวก็พอเป็นแรกๆก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งดื่มน้ำกินน้ำดื่มน้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝืนตัวเองมาเรื่อยๆมีอยู่ช็อตนึงก็คืออยู่ในรถคนเดียวขับรถรถติดบนทางด่วนอีกแล้ว เราก็เริ่มถามตัวเองเฮ้ยจะเป็นอีกเปล่าจะเป็นอีกเปล่า จะดื่มน้ำในรถอ้าวไม่มีน้ำเท่านั้นแหละเหมือนมันเป็นแบบมันมากระตุ้นว่าเฮ้ยไม่มีน้ำแล้วรถติดไม่มีทางออกลงจากรถไปเคาะรถใครก็ไม่รู้ที่อยู่บนทางด่วนแล้วไปยกมือไหว้เขาบอกพี่คะขอน้ำหน่อยค่ะจะเป็นลม ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละเราเป็นไรขึ้นเครื่องบินก็เป็นตอนก่อนจะอ่านข่าวก็เป็นจะเป็นลมเราก็เลยเอ้ยเราเป็นอะไรเพราะเราอ่านข่าวมาเป็นกี่สิบปีจะตื่นเต้นหรอไม่ใช่สิจะเป็นลมคือต้องเรียกแบบคนดูแลที่มาด้วยกันช่วยมานั่งหน้าสตูหน่อยเหมือนให้เรารู้ว่ามีคนช่วยถ้าเราเป็นลมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ ไปพบจิตแพทย์ ก็เป็น panic เป็นโรค panic แบบ panic มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนอยู่ในระดับที่ต้องกินยา ไม่กินยาไม่ได้เพราะไม่กินยาก็จะเป็นเรื่อยๆแล้วมันก็จะหนักขึ้นก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาเรื่องสุขภาพจิต <laughs> ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรืออะไรนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายๆคนก็เป็นแล้วก็ควรจะพบแพทย์คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะคุณหมอบอกว่า สมองของคนเราอ่ะมันอัตโนมัติ พี่มิวอะทำงานทุกวัน7วันและในช่วงเวลาที่อ่านข่าวอะค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่มีความสุขสมองมันเลยไม่หลั่งสารความสุขออกมา
พี่มิ้วมองตัวเองกับวงการข่าวต่อไปยังไงบ้าง
ถ้าพูดตรงๆเลยคือพี่มิววางแผน landing ที่จะเกษียณตัวเองด้วยซ้ำ ด้วยความที่ว่าเราทำงานมานานเนาะเราก็จะถามตัวเองอยู่ตลอดว่าเราจะต้องทำงานไปจนตายเลยหรือเปล่าหรือยังไงรักงานตัวเองไหมรักแต่ตอนนี้รักตัวเองมากกว่า <laughs> รักตัวเองมากขึ้นวางแผนเกษียณจริงๆนะคะก็คือตั้งใจว่าถ้าหมด สัญญากับไทยรัฐก็คือจะหมดสัมปทานทีวีดิจิตอลพอดีตอนนั้นพี่ก็50แล้วจะให้พี่มานั่งอ่านข่าวเหรอฉีดโบท็อกก็เอาไม่อยู่ <laughs> ก็เลยกะว่าอยากจะทำอย่างอื่นเช่นไปเป็นอาจารย์เพราะเราจบปริญญาเอกแล้วเนาะอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในมิติอื่นๆคือสื่อก็เป็นประโยชน์แหละแต่มันมีประโยชน์ในมุมอื่นๆที่เราสามารถทำได้ก็เลยอยากจะลองทำดูแล้วก็อยากจะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นเพราะการเป็นผู้ประกาศข่าวเวลามัน fix มากอะค่ะมันเป็นรายการสดดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นในชีวิตเราในช่วงที่เราทำรายการสดเนี่ย เราไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลยถ้าเกิดแบบคนในบ้านเกิดอะไรฉุกเฉินอะคือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ เคยแบบคุณพ่อติดโควิดต้องพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วพ่อหนีออกจากโรงพยาบาล พยาบาลโทรตามแล้วจะเข้าข่าวอยู่แล้วอ่ะมินช่วยพี่อ่านหน่อยแล้ววิ่งไปดูคุณพ่ออะไรเงี้ยคือเวลามันไทท์มากอ่ะมันกำหนดชีวิตเราอ่ะเราอยากกำหนดชีวิตตัวเองอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนเลือกแล้วอ่ะเราไม่อยากจะเป็นคนถูกเลือกอ่ะว่าแบบได้โปรดดูฉันเถอะฉันจะได้มีเรตติ้งฉันได้มีคนจ้างจะได้มีเงินใช้อะไรเงี้ยเราเป็นคนถูกเลือกแบบมาทั้งชีวิตไง20 กว่าปีเราก็เลยรู้สึกว่ามันถึงวัยแล้วที่เราควรจะแบบได้เลือก ได้เป็นคนเลือกบ้างอะไรเงี้ย